ธุรกิจติดดาว หัตถกรรมตีลายแผ่นแร่ คือการนำเอาแผ่นโลหะ เช่น ทองคำ เงิน ทองเหลือง อลูมิเนียม มาตีขึ้นรูปให้เป็นลวดลายต่างๆ ซึ่งการตีลายลงบนแผ่นแร่นี้ คืองานฝีมือของชาวล้านนา ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะที่บ้านป่าสักขวาง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเสมือนเส้นทางการเรียนรู้งานหัตถกรรมตีลายบนแผ่นแร่ ที่ทรงคุณค่าทางภูมิปัญญา และส่งผลให้งานฝีมือที่เต็มไปด้วยจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์แขนงนี้ กลายเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ และสร้างชื่อเสียงให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชน ของอำเภอสันกำแพงมาจนถึงทุกวันนี้
สวัสดีค่ะ ไอเดียติดดาววันนี้บูพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านป่าสักขวางอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจ ซึ่งเขามีไอเดียดีๆในการนำแผ่นแร่อลูมิเนียม แผ่นเรียบๆแบบนี้ มาตีหรือดุลให้เกิดลวดลาย ซึ่งเป็นการสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ และก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญช่างฝีมือที่นี่ยังถ่ายทอดเรื่องราววัฒนธรรมล้านนา ลงไปบนชิ้นงานอีกด้วยค่ะ จะน่าสนใจแค่ไหนนั้นตามบูไปดูกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้บูก็มาอยู่กับคุณลุงสงวนปัญโยสุข ซึ่งเป็นประธานวิสาหกิจชุมชน กลุ่มหัตถกรรม ตีลายแผ่นแร่และไม้บ้านป่าสักขวางอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่แล้วค่ะ คุณลุงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
การตีลายบนแผ่นแร่เนี่ยถือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของอำเภอสันกำแพงเลยใช่ไหมคะคุณลุง
ครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ สุดยอดเป็นกลุ่มเดียวนะครับที่ทรงความเป็นล้านนาตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับทีนี้ลุงก็เลย มาออกแบบว่าน่าจะทำเป็นของใช้ของฝากของที่ระลึกเช่นพวงกุญแจที่คั่นหนังสือตลับดินสอกองนำบัตรรูปภาพฝาผนังเนี่ยแล้วก็เลยพัฒนา ทำมาสักพักหนึ่งเนี่ย ตลาดมันก็เริ่มขยายขึ้นเป็นที่รู้จัก
ลูกค้าเข้ามาหาเราเอง
เมื่อก่อนนี้เราไปหา
ค่ะ
ตอนนี้ลูกค้ามาหาแล้วก็ต้องรอคิวด้วย
<laughs> นานไหมคะแต่ละชิ้นกว่าจะได้
<laughs> นานนะใช้เวลานาน อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการดีไซน์ออกแบบอันนี้ถ้าทำออกมาจะเป็นรูปก้อนหินแล้วข้างในก็จะมีโคมไฟ
หลังจากที่วาดลวดลายแล้ว
ลวดลายปุ๊บแล้วก็ต้องมาสเกลออกมาให้มันได้สัดส่วนอันนี้ขนาดส่วนมันต้องเท่านี้
ถอดแบบออกมาจากตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ถอดแบบมาเลย สเกลออกมา
คุณลุงคะหลังจากที่เราตีแผ่นแร่เรียบร้อยแล้ว แล้วตรงนี้คืออะไรอะคะ
นี่คืออะไรใช่ไหมครับนี่แหละคือไฮไลท์ถ้าไม่มีตัวนี้ภาพมันจะไม่ออกมานูนสูงนูนต่ำมิติจะไม่ออกเขาเรียกว่าชัน
ชัน
ภาษาเหนือเขาเรียกว่าขี้ยาจากตัวนี้ต้องมาทุบแล้วมาเคี่ยวส่วนผสมมันก็จะมีดินป่นแล้วก็น้ำมันหมูปูนปลาสเตอร์เราก็จะผสมชันให้มีความนิ่มที่ยืดหยุ่นเวลาเราตีปุ๊บมันก็จะค่อย บุบไปอย่างนี้
คุณลุงคะหลังจากที่เราเทชันบนแผ่นแร่แล้วก็ตากให้แห้งหนึ่งคืน
ครับ
ผลงานของเราก็จะมาเป็นแบบนี้เหรอคะ
ใช่หนึ่งคืนปุ๊บ เราก็เอาคว่ำแล้วก็ตอกยึดตะปูให้มันแน่นเลยเพื่อไม่ให้ชันนี้มันไหลออกทีนี้เราก็มาเก็บลายความละเอียดทีนี้มันก็จะต้องใช้ในเรื่องของประสบการณ์ความชำนาญการแกะลายจินตนาการมันจะออกมาเก็บภาพตัวนี้ด้วยหน้าสิวที่มีเป็นพันๆเล่มช่างแต่ละคนจะต้องใช้หน้าสิวให้เป็นใช้เหล็กให้เป็น งานมันจะออกมาสวยงามมาอยู่ที่ช่างแล้วก็เหล็กแต่ละเล่มมันก็ไม่มีขายในตลาดในความเป็นเอกลักษณ์ก็คือเราทำเอง
โอ้โห
ทั้งหมด
คุณลุงคะที่อยู่ตรงหน้าเรานี่คืออะไรคะ
อันนี้คือชิ้นงานที่เสร็จจากการตีลายเก็บรายละเอียดเสร็จปุ๊บ ก็จะมาถึงขั้นตอนที่เราจะเอาชันออก
วัฒนธรรมและภูมิปัญญาของล้านนาเนี่ยนะคะความโดดเด่นก็ เราจะสังเกตได้จากวิถีชีวิตของชนในเผ่าล้านนาเนี่ยนะคะซึ่งจะมีความละเมียดละไมแล้วก็ การเป็นอยู่ที่เรียบง่ายอะค่ะเครื่องเงินนะคะก็เป็นการถ่ายทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษณปัจจุบันวัตถุดิบคือเครื่องเงินเนี่ยนะคะมีราคาสูงผลิตภัณฑ์นี้ก็มีลูกค้าในวงจำกัดอะค่ะก็เขาก็พัฒนามาเรื่อยๆปัจจุบันนี้สินค้าก็คือเป็นรูปแกะสลักจากแผ่นแร่อลูมิเนียมนะคะก็มีลูกค้าอยู่วงหนึ่งแล้วก็เราก็ไปพัฒนาให้เขาทำเป็นผลิตภัณฑ์ตกแต่งบ้านเขาก็จะได้ลูกค้าเพิ่มอีกอันหนึ่งที่ว่าสินค้านี้มีประโยชน์ในการใช้มากขึ้นนะคะแต่รูปแบบอะไรก็ยังอิงวัฒนธรรมอยู่อะค่ะ
คุณลุงคะเห็นผลงานสวยๆของคุณลุงที่วางอยู่บริเวณนี้เต็มไปหมดเลย คุณลุงส่งไปขายที่ไหนบ้างคะ
จะส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศครับส่งออกก็แถวยุโรปลาวญี่ปุ่นจีน
ต่างประเทศด้วยไหมคะ แล้วตรงนี้เองทางโครงการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรม โดยใช้ทุนทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เขาเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของการตลาดยังไงบ้างคะ
กรมส่งเสริมนี่เขาก็จะออกมาในเรื่องของการดีไซน์จากรูปภาพผนังอาจจะเป็นของตกแต่งที่ใช้ได้ด้วยอย่างเงี้ยอย่างรูปที่เป็นลายป่าเป็นก้อนหินแต่ที่จริงไม่ใช่ก้อนหินเฉยๆนะข้างในมันจะมีโคมไฟด้วย
ทุกๆ ครั้งที่คุณลุงนำผลงานสวยๆ แบบนี้ออกไปโชว์ในโครงการของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะ การตอบรับของลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอบรับดีฮะเพราะว่าสินค้ารูปแบบใหม่ๆรู้สึกว่าการตอบรับก็ค่อนข้างสูง
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เกิดขึ้นมาจากการใช้ทุนทางวัฒนธรรม แล้วก็ภูมิปัญญาของคนไทยค่ะนำมาต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณค่า ผ่านงานศิลปะที่สร้างสรรค์ จนทำให้งานหัตถกรรมตีลายแผ่นแร่ของอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงสงวนมากค่ะ ที่พามาดูผลงานอันทรงคุณค่าแบบนี้ขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ